สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า มามา มาชมบรรยากาศค่ะ <sighs> เบิ่งอุณหภูมิแล้วก็น่าจะ น่าจะประมาณหิมะสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ ประมาณที่แบบหลงเหลือที่หลงเหลืออยู่แค่นี้ นี่ชมบรรยากาศ แดดออกค่ะ แดดออกที่อุณหภูมิ สามสี่ องศา แล้วหิมะก็จะเหลือกระย่อมกระแยม ที่มันออกขาวๆเนี่ยเพราะรอบสุดท้ายที่มันตกลงมาโปะไว้ กระสันกระดำล่ะ ไปไหนละลีโอ สวัสดีค่ะ คุณอารุณีมาเป็นคนแรกเลยค่ะผลลีโอ ลีโอยังห้าวดองดอง มากหลาย หิมะเริ่มละลายเกือบหมดแล้วจ้ะ หิมะเกือบหมดแล้ว พาชมบรรยากาศ แดดออกแล้วก็มีเมฆ มีเมฆบ้างเล็กน้อย แดดออกแล้วก็นี่จะเป็น แล้ว ถนนจะแฉะมาก พาลีโอออกมาทั้งนอกแต่ละเทื่อนี่ แทบสิได้อาบน้ำน้อย อาบน้ำใหญ่เลยค่ะ หิมะเริ่มละลายค่ะ ถนนจะแฉะๆประมาณนี้ แต่ว่า มื้อเช้านี่ มื้อเช้านี้แข็งค่ะ มื้อเช้านี้ติดลบ ท้องฟ้าแหลมมาก แต่ถนนแฉะมาก ลีโอมาแต่ละเทื่อเนี่ยทั้งขาวๆเนาะ ม่อม เรื่องอาบน้ำน้อยเรื่องอาบน้ำใหญ่นะคะ เพราะบางเทื่อก็ได้แค่ล้างล้างตัวให้ใช่ ว่าอาบอาบดูบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวไส้บ่สำบาย มาหิมะก็จะเหลือเล็กน้อยจ้ะ หิมะเริ่มละลายค่ะ ถึงแบบว่าถึงฝนบ่ตกแต่ว่าแบบ อ่าพื้นพื้นดินมันจะชุ่มชุ่มน้ำชุ่มชุ่มน้ำหิมะละลายอยู่แล้วนะคะ มันก็จะแบบว่า ก็จะ มีพืชพันธุ์ขึ้นมีเห็ดขึ้นจังซี่ค่ะ เพราะว่ามันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำจากหิมะละลาย แต่ว่าแฉะมากแฉะมาก สวัสดีค่ะ คุณสุภาวดี อากาศสุดยอดมากนี่แหละค่ะปลาทางทางไปปลาเฮา <laughs> สวัสดีค่ะ คุณ รักหมดเอ่อหมดรักหมดใจว่ะค่ะ ยายกะร่อนโอ้ซื้ออย่างน้อค่ะ ชื่ออะไรเนาะคนสวยนี่ บรรยากาศ ต้นสนก็จะมีที่แบบทนๆก็ยังเขียวอยู่สวัสดีค่ะ คุณอรพินสวัสดีจ้า พาชมบรรยากาศ กับหมาน้อยล่าเริง ได้เข้าป่าล่าเริงเลี้ยว อ๋อค่ะ คุณนก สวัสดีค่ะ คุณนกผุน สวัสดีค่ะพี่จิม สวัสดีค่ะ คุณสมบูรณ์ อุ้ยไม่เจอนาน ไม่เจอนานคุณ บอกก็จะมีหญ้าบ่ตายด้วยค่ะหญ้า ทน หญ้าก็ไม่ตาย แล้วก็ส่วนมากจะเป็นมอส เป็นหญ้ามอสที่มันมันมันบ่ตาย ต้นสนก็มีแบบสนแบบทน ส่วนมากก็ทนทนเกือบหมดนะคะ ต้นสน ว่าที่ยังเขียวๆอยู่จะเป็นต้นสน เดี๋ยวก็ใบเริ่มงอกแล้วค่ะ เดี๋ยวพอเริ่มงอกแล้วก็จะพวกผักพวกหยังมาพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเบิง สวัสดีค่ะ คนนี้พาพร พาลิโอมา มาเลาะค่ะ พาลิโอมาเลาะ คือต้องพาไส้มาเข้าห้องน้ำอยู่แล้วจ้ะก็เลยย่างเลาะน้ำ เห็นไหม ต้นสนยังเขียวอยู่เลย ใบนี่คือเก่าเลย ซุ่มนี่ ใบนี่แท่งนี่แต๊ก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 เจ็บเลยค่ะ ใบสน หิมะเหลือหลอมแหลมจ้ะ หิมะเหลือหลอมแหลม ใกล้หมดแล้ว แต่ว่าถนนนี่แฉะ แฉะ แฉะน่าดู ต้อง มื้อเช้านี่พาลีโอย่างคือกันค่ะ ประมาณเจ็ดโมงน้อยๆบ่แฉะบ่แฉะ เป็นน้ำแข็ง ยามคืนติดลบค่ะยามกลางเว็นก็ยังแบบนี้เลยยามกลางเว็นก็อากาศสดชื่น สวัสดีค่ะ คุณอมรรัตน์สวัสดีค่ะ โอ้ค่ะพี่ติ๋มสวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ก็ การสมัครอันสมาชิกช่องนะคะ คือแบบเป็น สมาชิกพรีเมียมของของช่องนะคะบ่แม่นของ YouTube คือคือของช่องแม่ขวัญเลย ก็จะเป็นแบบ มีจ่ายรายเดือนอะไรเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสมใจสวัสดีค่ะ ก็จะเข้าไปเขาจะมีมีมีปุ่มติดตาม มีปุ่มกดกระดิ่ง แล้วมันสิมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาอีกปุ่มหนึ่งค่ะ คือปุ่ม ปุ่มสมัคร หรือภาษาอังกฤษน่าจะเขียนว่าจอย จอยกันจอยกันเนี่ยแหละ ยังกระดอกระเดี่ยลิโอเนาะ ยังเขียวชอุ่มค่ะ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นเป็นเดินบักราสเบอร์รี่ป่า แม่ขวัญแม่ขวัญเคยมานั่งเก็บ นั่งเขาต้นบักราสเบอร์รี่ป่าเนี่ยมันสิมีหนาม แต่ว่าหนามบ่คมคือบักเล็บแมวบ้านเฮาเลยค่ะหนามมันสิคล้ายๆกับ หยังล่ะ มีหนามอยู่แต่ว่ามันมันมันหนามอ่อนบ่ค่อยบ่ค่อยคมค่ะราสเบอร์รี่ พอทนนะพอทน <laughs> พอทนมึนๆ สวัสดีค่ะ คุณยาย อ่าสาวผู้ไทยยายชื่อ ชื่ออย่างน้อยนี่ เตย ชื่อจังสี่บ่ นี่แหละค่ะ ประมาณนี้ บรรยากาศจะค่อนข้างสวยค่ะเห็นบ่ ทิวต้นสนเป็นแนวเลย สวัสดีค่ะ คุณอาชิรศิษย์สวัสดีจ้า โอ้โห ชื่อเตื่อยนะคะ คุณยายขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ท้องฟ้าสวยมาก มุมมุมนี้งาม มุมนี้งาม สวัสดีค่ะ คุณยายพาสวัสดีจ้า ปกติแถวนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ ราสเบอร์รี่ป่าเริ่มเริ่มเริ่มงอกล่ามขึ้นมาพี่ ล่ามขึ้นมา บ่ฉันเห็นใบหรอกค่ะใบบ่ฉันขึ้น แล้วก็ต้องไปทำความสะอาดสวน จัดสวนบ่ค่อยเป็นค่ะ ปลูกเป็นอย่างเดียว <laughs> แต่อยู่สวนก็บักจกเนาะ บักจกแม่ขวัญกับเสียมบ่ซันได้ได้ใส่ด้ามอยู่ ซื้อเอามาแต่บ้าน แปลงบักสตรอเบอรี่ก็ต้องเดี๋ยวลงใหม่ ผักยังบ่เกิดเลยค่ะ อัน เดี๋ยวต้องท่าอากาศมันดีกว่านี้หน่อยนึงเพราะช่วงนี้ยามมื้อคืนยังแบบ ติดลบหลายอยู่ ยามมื้อคืนติดลบหลายอยู่ค่ะ อันยังเลยยังบ่ขึ้น สวัสดีค่ะ คุณยายพาทักทายไปค่ะ <laughs> เป็นตลอดว่าแม่ขวัญย่างเข้าป่า <laughs> หอบแล้วนะหอบแหบๆแล้ว บรรยากาศท้องฟ้างามๆมามาฝากกันค่ะ สวยๆเบิ่งในกล่องแล้วงาม ต้นต้นฤดู ต้นฤดูร้อน เริ่มเริ่มใบไม้ผลิสวัสดีค่ะ คุณน้ำตาล ก็จะประมาณนี้ค่ะ คือสะสมพลังงานมาค่ะหอบแหบๆอยู่นี่บ่แม่นแหละ น้ำหนักขึ้นหลาย <laughs> น้ำหนักขึ้นหลายอ่ะ ย่างบ่ค่อยไหว <laughs> สวัสดีค่ะ คุณพัสพรสวัสดีจ้า โอ้ว่าสันบ่ค่ะ ว่าอยู่จ้าบ่พ้อหน้าโดนแน่คุณพัสพร ซื้อนี่บ่ หาอ่านผิดอ่านถูกเด้อ สวยบ่ สวยๆนะเนี่ยนะ งามๆค่ะ บรรยากาศ บ่ อุณหภูมิประมาณ สามสี่ องศาค่ะก็ถือว่าชิลๆอยู่ อุณหภูมิชิลๆอยู่ค่ะ บ่ บ่หนาวบ่ติดลบนะบ่ติดลบ แม่ขวัญก็ได้ย่างทางริม แฉะแฉะแล้วก็หิมะก็ยังเหลือแบบเล็กน้อยเล็กน้อยจังซี่ค่ะ เพราะว่า ตื่นบ่ายโมงค่ะมื้อนี้ <laughs> มื้อคืนเข้ากะดึกมากมื้อนี้ตื่นบ่ายโมงได้เลยประมาณนี้ หน้าตาเนี่ย โอ้ ฝ้าไหม เป็นฝ้าเด้ สวัสดีค่ะคุณลริตา <laughs> โอ้คุณพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณทองคำอืมสวัสดีครับผม อ่าสวัสดีค่ะน้องเปียน้องเปียสวัสดีจ้า ทางมาเลเนาะ <laughs> น้องเปียทางมาเลเห็นไหม ใช่ใช่ลาเรื่อง ได้เข้าป่าชอบมาก มาแล้ว แต่มอมมากเบื้องถนนเนี่ยค่ะถนนจะแฉะ มื้อเช้ายังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย สวัสดีครับคุณยาย สวัสดีครับผมคุณยายผลหน้ากากหน่อยเจ้า กลายเป็นหน้ากากใหญ่ไปแล้วค่ะ <laughs> หน้ากากน้อยกลายเป็นหน้ากากใหญ่ไปแล้ว ค่ะ ว่าฮอดใส่ว่าหันลืม มือเดี๋ยวมือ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 ขึ้นมือมือขึ้น เศร้าๆมายังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยแล้วก็ยามกลางเว้นมันก็จะแบบ น้ำแข็งละลายถนนละลาย อันแฉะๆจังซี่มันแข็งมาค่ะ ลีโอย่างยามมื้อเช้าบ่เปื้อนแต่ว่าย่างสวยๆจังซี่นี่ม่อมม่อมม่อมสุดๆปากแตก บ่ได้ถึกตีแล้วค่ะอากาศเย็นแน่บ่ได้ปากแตกค่ะ มานี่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  ว้า นี่เขาป่ามาอากาศเย็นอากาศเย็นก็จะเป็นน้ำแข็งประมาณนี้แหละเนี่ย นี่ มา อันนี้ลานลานสเก็ตน้ำแข็งนะคะเนี่ย อันนี้ลานสเก็ตน้ำแข็ง เป็นน้ำนองในป่าอากาศในป่าจะเย็นกว่าทั้งนอกจ้ะเห็นบ่มันมันบ่ละลายเด้ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ ฮะสวัสดีค่ะคุณทองสุขหิมะใกล้หมดแล้วจ้า น่าจะน่าจะบ่ตกแล้วล่ะว่าน่าจะนะ <laughs> คือคือบ่มั่นใจคือกันกับอากาศแต่ว่าเบิ่งอากาศทั้งอาทิตย์นี้แล้ว บ่มีหิมะค่ะมีแต่แดดแล้วก็อุณหภูมิเริ่มบวก อุณหภูมิเริ่มบวก เนี่ยในป่าในป่าน้ำแข็งบ่ละลายค่ะในป่าอันอุณหภูมิสิ สิเย็นกว่าข้างนอกข้างนอกนี่เห็นบ่ที่ที่เฮาย่างมาว่างหันถนนจะแฉะแต่ว่าเบิ่งในป่าถนนนี่ย่างเป็นน้ำแข็ง ไม่แฉะไม่แฉะ บ่ละลาย จักสิว่าจั่งใดละลายน้ำแข็งละลายก็ดี แต่ว่าลีโอนี่ติม่อม แม่นค่ะ มาส่องป่านี่ รู้สึกว่าท้องฟ้าในป่ามันงามกว่าแถวในหมู่บ้านคนเนาะ ท้องฟ้าสวยๆมาฝากกันค่ะ คุณลีโอ น้องหน่อยน้องหน่อยพูนไกลๆพุ่นว่า อันนี้เห็นบ่ทั้งนอกนี่ละลายแล้ว อันอยู่ในเมืองนี่แทบจะบ่เหลือแล้วค่ะหิมะ เหลือแต่สุดเนี่ยล่ะ เหลือแต่ในป่าเฮานี่แหละค่ะ เหลือแต่ในป่าเฮานี่แหละ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วหิมะ ก็หวังว่าหมดรอบนี้แล้ว มันสิบ่มาอีกค่ะหิมะ พุ่น เดี๋ยว พุ่น ม่วนคักค่ะม่วนคักคุณทองสุขพุ่นพุ่นพุ่น เลี้ยว come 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 มาเร็วเร็ว อะไรแม่ เบิ่งความม่อมยังมีผู้ใดมั่ง บ่มี <laughs> ทรายชอบมาก อู้เป็นนุ่มแล้วค่ะ นุ่มคักแล้ว อัน หมูกรอบ ก็หวังว่าสิบ่มาอีกแล้วค่ะหิมะ อำลากันที่ หวังว่าอากาศจะแบบ ท้องฟ้าโปร่งๆจั่งซี้ ก็จะแฉะอยู่จักสามสี่มื้อเนี่ยเดี๋ยวก็แห้งนะคะ แต่ว่าในป่านี่ยังบ่ยังบ่ละลายดีเลยค่ะ ตามถนนยังยังบ่แฉะปานใด อุณหภูมิเย็นแหน่บ่ได้ค่ะ น้ำมูกไหล เป็นธรรมดามั้งค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพิมพา แม่นค่ะ เห็นป่าแล้วคิดฮอดเห็ดเป็นตาหน่ายจ้ะ ลีโอลีโอบ่เข้าไปในป่านั่นน่ะ บอกบ่เข้าไปเลียนนุยนุยเข้าไปพุ่น บ่ได้มาเก็บเห็ด บ่ไปล่าสัตว์พุ่น พูนลีโอเข้าไปในป่าไหนไหน ไหน come มานี่ บ่เลียนเข้าป่าไปจั่งใด ที่แม่บ่ได้พาเข้าป่า นี่แม่ขอนมหน่อย ยังมีขนมติดกระเป๋า อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆเบิ่ง อันนี้ถือว่าม่อมหน่อยเด้อค่ะนี่ม่อมหน่อย ยำมั่งก็ได้ครับขนมนั่น เลียๆลืดเลียๆลืด หา สวัสดีค่ะ คุณวิไลรักษ์ ยังเลยค่ะ ต้องทาแบบว่าน้ำแข็งเหมือนอุณหภูมิดีกว่านี้ค่ะ คุณทองสุขค่อยสิมา พัก แล้วจังถ้าเบิ่งแบบว่า ดอกไม้ ดอกไม้หลังบ้านเริ่ม เริ่มออกอ่ะ มันก็จะ พอมีหยังงอกมาแน่ ช่วงนี้ก็จะประมาณนี้ เหลือหลงเหลือตั้งแต่แบบว่า ที่รอดรอดจากหิมะหลงเหลือเฉพาะพวกที่รอดจากหิมะค่ะ <laughs> ซุ่มซุ่มที่ทนหิมะบ่ได้ก็พัดใบพัดหยังจำศีลไปบ่ซันได้มากัน นี่ก็จะเริ่ม ย่างแถวนี้ก็จะเริ่มแฉะแล้วทางทางในน่ะยังแข็งอยู่เลย อ่า <laughs> แม่นค่ะคุณทองสุขประมาณนั้น สวัสดีค่ะคุณพรจิต โอ้อากาศบ้านเฮาแบบนี้คือสิบ่ค่อยไหวแล้วค่ะอากาศอากาศมันมันมันค่อนข้างค่อนข้างเย็นอยู่จ้ะค่อนข้างเย็นอยู่ถึง ถึงว่าก็ได้ สวัสดีค่ะคุณจัมโบ้ว่าจ้ะ มีแดดมีเมฆเมฆเมฆเยอะเท่านี้ เมฆจะบดบังแสงอาทิตย์ แต่ว่าป่าเฮาแหม เขาตัดป่าเนี่ยมีห้อยรถเต็มเลยห้อยรถเต็มเลย เฮ็ดเฮาจักสิเบิ่งเป็นจั่งใด เขาตัดป่าเฮาป่าหลังบ้าน <laughs> เขาตัดป่าเฮาพุ่น มา ไกลๆโน้นยังมีขาวๆแน่ค่ะยังมีขาวๆแน่ แต่ว่าแถวนี้ก็เริ่มละลายแล้ว ตรงที่คล้ายๆกับตรงที่โล่งแจ้งจังซี่มันก็จะละลายกับแดดส่องถึง อุณหภูมิก็จะโอเคตรงห่มๆจังซี่ก็จะ จะแดดบ่ค่อย แดดบ่ส่องหิมะยังอยู่ เอาไปแล้วค่ะหน้าตาหัวก็ แม่นค่ะคุณทองสุขเฮ็ดจั่งใดเอาป่าโล่ง ป่าโล่งนี่บ่ค่อยมีเห็ดเด้อค่ะ อ่าจากป่าบักบักบลูเบอร์รี่ป่าบักแต่ป่าทึบๆมันสิเป็นบักบลูเบอร์รี่ป่าค่ะ ถ้าป่าเริ่มโล่งจั่งซี้มันสิ บักบลูเบอร์รี่ก็สิยุบไปก็สิขึ้นหมากอันแคนเบอร์รี่หมากแดงหมากแดงขึ้นมาแทนที่เราเก็บขายปีปีที่แล้วอะค่ะ แต่ว่าก็ต้องป่าเนาะค่ะป่าเที่ยสิฟื้นโตแต่ละอย่างแต่ละเทื่อก็ท่าหลายปี ยังว่านะคะ เห็นบ่ถนนแฉะแฉะแฉะ เขาอยู่นี่เขาจะปลูกป่าเขาก็ท่าอู้หลายปีค่ะกว่าจะได้ตัดแต่ละเทื่อ ตัดแล้วป่าป่าก็จะเปลี่ยน จากป่าที่แบบเคยมีบักบลูเบอร์รี่ป่าก็จะเป็นป่าบัก แคนเบอร์รี่ แต่ว่า มันก็บ่แน่บ่นอนทุกป่าเด้อค่ะว่าสิเปลี่ยนแบบเป็นมีผลไม้ให้เราเก็บหรือมีเห็ดให้เราเก็บ ต้องเบิ่งไป แต่ว่าป่าเยอะ สวีเดนเขาว่าป่าหลาย แล้วก็แบบจั่งบักหมากไม้ป่าหรือเห็ด หรือเห็ดที่เราเก็บจั่งซี้ ยังบ่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดในประเทศที่มีเลยค่ะ เพราะว่าป่าลึก ป่าลึกๆ คน คนเข้าไปบ่ถึงอยู่แล้ว ยิ่งหมากไม้หั้งอยู่เลิกต้องแบกออกมาอีก สวัสดีค่ะ พี่อาจสวัสดีจ้า ไปทางไหนมาเนาะค่ะ อันพาพาชมป่าค่ะ กับความแฉะ กับเบิงอาจสิแบบแบบหิมะสุดท้าย อันบ่ค่ะ <laughs> คุณนิพาพรถ้าเขาตัดป่าบ่มีเห็ดค่ะ ขอบอก เห็ดต้องท่าอีกแบบช่วงพักหนึ่งเลยล่ะค่ะ คือท่าอีกหลายปีอะถ้าตัดป่าแล้วท่าอีกก็หลายปีกว่ากว่าเห็ดตรงนั้นสิขึ้นมาอีก เชื้อมันยังอยู่ค่ะ แต่ว่าบางเทื่อมัน มันแห้งนะมันแดดมันส่องบ่ อั่น ความชื้นบ่ถึงมันก็เห็ดก็บ่มี แม่นค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดเก็บหมากไม้กันต่อเพราะว่ายังแบบหวัดดีค่ะ พี่น้ำผึ้งหวัดดีจ้า ยังค่ะ <laughs> เห็ดยังบ่ทันมาค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เริ่มชื้นแฉะเริ่มอุณหภูมิจักหน่อยก็อาจจะเป็นพวกเห็ดหูหนูเห็ดนางรมน่าจะมาเร็วๆนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งน่าจะมาพร้อมพวกผัก เพราะว่าอุณหภูมิยามมื้อคืนยังติดลบอยู่ค่ะ มันก็เลยยังบ่มีหยัง เดี๋ยวเราก็จั่งท่าเบิ่งไป หน้าตาดูไม่จืด <laughs> สวัสดีค่ะคุณโอปอทันทันทันพอดีพอดีกำลังคิดว่าสิสิสิล่าหนีอยู่ <laughs> อืมนั่นแหละ บรรยากาศ โอ้ย บรรยากาศป่ามาให้ชมแม่ป่า โอ้ย ว่าไปเดี๋ยวแม่ขวัญเว้าผิดเว้าถูก ลีโอ ลีโอมานี่เร็ว หมา หมาโอมานี่มา นั่นแหละ บรรยากาศเขาก็มาชมบรรยากาศป่า โอ้ยม่อมคักลีโอ ได้ล้างตัวอีก อาบน้ำให้ทรายไปมื้อก่อนนี่ค่ะ อาบดูบ่ได้ เดี๋ยวผิวเสีย วันนี้กินเนื้อเนื้อ เนื้อปิ้ง เนื้อปิ้งกับแจ่ว เนื้อปิ้งจิ้มแจ่วที่ ที่เหลือเมื่อวานเนี่ยพี่น้ำผึ้ง อัน น้ำจิ้มแจ่วนะคะ เหลือก็เลยปิ้งเนื้อกินกับอีกสวัสดีค่ะ คุณอวยพรสวัสดีค่ะ แม่ขวัญน่ะบ่ได้หายไปนานเลยค่ะ บางเทื่อก็แค่ประมาณสองหรือสามมื้อที่แม่ขวัญบ่ได้บ่ได้ลงคลิป แต่ว่าคลิปช่วงนี้มัน มันบ่ค่อยมีหยังนะคะ เพราะว่าอากาศจั่งซี้เนาะ อากาศมันเย็น มันบ่มีกิจกรรมเฮ็ด คือกันกับคนบ้านนี้เลยค่ะบ่มีกิจกรรมเฮ็ด อันยามยามหิมะมาเนาะ เราบ่ได้ไปทางใด ปีนี้ถือว่าหิมะบ่หลายปานใดเดะค่ะ โอ้โควิด เกือบล้านแล้วค่ะ ค่ะ คุณป้าอวยพรขอบคุณมากค่ะ อันโควิดเท่าใดเจ็ดแสนกว่าแล้ว โควิดเจ็ดแสนกว่าแต่ยังว่านี่นี่ยืนเทิงเทิงเทิงแม่ขวัญ มื้อก่อนนี่ประมาณเจ็ดแสนสองอ่าเพิ่งเลิกงานมาเจ็ดโมงเช้าเมื่อเช้านี่ค่ะ พี่พี่น้ำผึ้งก็เลย ก็เลยหัวก็ตื่นสวยๆนี่ค่ะ โอ้ยมันยืนเทิงแม่ขวัญมึงดู เปื้อนเนี่ยห้อยตีนลีโอ เปื้อนเปื้อนว่าโควิดหนักแล้วก็ ประชาชนหัวก็ตื่นโตค่ะ <laughs> เขาตื่นโตกันไปหมดโลกแล้ว สวีเดนหัวก็ตื่นโต <laughs> ค่ะ ค่ะพี่อาจขอบคุณมาก ๆ ค่ะโอเคค่ะมื้อนี้เราก็ทักกะทายแล้วก็พามาเบิ่งอาจจะเป็นแบบหิมะสุดท้ายแล้วก็ได้ เดี๋ยวเผื่อมันละลายหมดเนี่ยก็จะพักมาหยังมาค่ะ เบิ่งแล้วอุณหภูมิน่าจะดี ถ้าบ่แบบว่าหิมะหลงสนมาจั่งซี้นะมันเป็นไปได้ว่าหิมะอาจจะหลงสนมาจ้ะอืมมีเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเก็บกระเทียมป่าจ้ะคิดฮอดก็เบิ่งกระเทียมป่าของปีที่แล้วไปก่อนก็ได้จ้ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเก็บกระเทียมป่าแต่ว่าก็อีกสักพักนะคะเพราะว่าอุณหภูมิเดี๋ยวถ้าอุณหภูมิมันสูงกว่านี้จักหน่อยจ้ะช่วงนี้ยังยังเย็นอยู่ ยังว่า ยามมื้อคืนยังหนาวอยู่ยามมื้อคืนยังติดลบพู้นมิเลมิเล มิเลนั่งถ่าอีแม่ ผู้ใดมาล่ะลูกโอเคค่ะมื้อนี้ก็ทักทายคุยกันแค่นี้ก่อนจ้าขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนค่ะ คุณนิพาพรเดี๋ยวค่อยไปเก็บผักนำกันโอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนค่ะ ขอบคุณหลายๆ <laughs> ค่ะ คุณป้าอวยพรขอบคุณหลายๆจ้ายังไงก็กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีสุผู้สุคนค่ะ ดูแลสุขภาพกันนำนะจ้าโอเคค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย บายค่ะพี่น้ำผึ้ง